สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ อันนี้มีพัสดุตีกลับมาเป็นของน้องจากภูเก็ตนะคะ ทักไลน์กลับมาด้วยค่ะแรกนะคะนี่เป็นของน้องจากพะเยาค่ะ จะมีเป็นแกะแพะซูนะคะราคาพิเศษแล้วก็เป็น mini bun อิโมจินะคะ อีก 2 ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอุดรธานีนะคะ มีเป็นแบบ headband My Melody นะคะ แล้วก็แอปเปิลมินินะ อันนี้เป็นของน้องจากกาฬสินธุ์นะคะ อย่างแรกนะคะก็จะมีเป็นมินิมัดเมโลนะคะ 2 ชิ้น แล้วก็กล่องนมมินินะคะ 2 ชามข้าวญี่ปุ่นมินินะคะ 4 ชิ้นแอปเปิลนะคะ 2 ชิ้นค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบ mini bun อิโมจิราคาพิเศษนะคะ อีก 5 ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากชลบุรีนะคะ เป็นแกะแพะซูนะคะสีกาแล็กซี่นะ 1 ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากระยองนะคะ ก็เป็นนางเงือกเด็กนะคะ 1 แล้วก็เป็น LQL แบบใหม่นะคะมะม่วงสุกนะ อย่างต่อมาก็จะเป็นแบบปังปอนกุเรทามะนะคะ สตรอเบอรี่เฟรนช์ฟรายสีสายรุ้งนะคะ แฮมเบอร์เกอร์ไซส์เล็กค่ะ ชามข้าวญี่ปุ่นมินินะคะ 2 ชิ้น กล้วยจิ๋ว แล้วก็จะเป็น mini bun อิโมจิอีก 2 ชิ้นด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบกระดาษโน้ตคิตตี้นะ อันนี้เป็นของน้องจัดเลยค่ะ อย่างแรกจะมีเป็นบิ๊กพีชนะคะนี่นะ 2 ชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นแบบคัพเค้กไดโนเสาร์นะคะ สีสายรุ้ง 1 มะม่วงสุกนะคะ กับชามข้าวญี่ปุ่นมินิอีก 3 ชิ้นด้วยนะ อันนี้เป็นดินสอกดแกนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากประจวบนะคะ จะมีเป็นบิงซูหมีแพนด้านะคะ 1 ชิ้น แล้วก็ mini bun อิโมจินะคะ อันนี้เป็นของราคาพิเศษนะ อีก 2 ชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากตากค่ะ อย่างแรกนะจะเป็นแบบ English Bread นะคะ 1 ชิ้น แล้วก็แกะแพะซูนะคะ อย่างละชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครราชสีมานะคะ จะมีเป็นปังปอนกุเรทามะนะคะ แล้วก็จะเป็นเค้กปอนหัวใจค่ะ พีชขาวนะคะ 1 ซาลาเปาไซส์ medium นะคะ ซาลาเปาฮะเก๋านะคะมินินะอย่างละชิ้น แล้วก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะกับแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากขอนแก่นนะคะ เป็นแบบ English Bread นะคะ 1 ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากบุรีรัมย์นะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะมีเป็นลูกท้อนะคะ 2 ชิ้น สตรอเบอรี่นะคะ 4 ชิ้น แล้วก็ที่เหลือนะคะจะเป็นแบบ mini bun อิโมจิราคาพิเศษนะคะ ก็มีประมาณนี้เลยนะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นแบบกระดาษโน้ต cinnamon ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากเชียงรายนะคะ เป็นแบบคัพเค้กหัวกะโหลกนะคะ 1 ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครปฐมนะคะ ก็จะเป็นแกะแพะซูนะคะ สีกาแล็กซี่นะคะ 1 ชิ้น อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะคะจะมีเป็นเค้กปอนมินินะคะ 1 แล้วก็ขนมคัพเค้กไซส์เล็กนะคะ กล้วยจิ๋ว mini bun อิโมจินะคะ นี่นะราคาพิเศษนะคะ 4 ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสุพรรณบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นซาลาเปากาแฟนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบสตรอเบอรี่นะคะพิเศษนะคะ เฟรนช์ฟรายนะคะ 1 แล้วก็ mini bun อิโมจิอีก 2 ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสุพรรณบุรีนะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจนะคะ แล้วก็มีเป็นเงินทอนด้านในนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นแบบ mini bun อิโมจิราคาพิเศษนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากชลบุรีนะคะ มีเป็นลิงตาหัวใจนะคะ1ชิ้น แล้วก็อันนี้เป็นแกะอัลปาก้านะคะ เป็นของราคาพิเศษนะคะ แกะแพรซูสีกาแล็กซี่นะคะ แกะห่วงยางยูนิคอร์นนะคะ แอปเปิลเขียว แล้วก็จะเป็นแบบหมีกระดุมนะคะ อย่างละชิ้นนะ อันนี้เป็นกบหลอดดินสอนะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง 17 คนมากๆเลยนะคะ